สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกับ Pen Familie มามื้อนี้ได้ปิ้งหมูแซ่บๆ พี่น้อง กับตำอีกแล้ว ยำ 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 ยำข้าวปุ้นพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำเพ็ญ นำยายเพ็ญเด้อจ้า มา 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 หอม แซ่บพี่น้อง ซิมเบิ่งกัน หมูปิ้ง แซ่บ นี่จ้ะ ทักทายเร็ว เอาเลย อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ อยู่ห้วยอยู่สวนคือเก่า มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน ยำข้าวปุ้นพี่น้อง อีสะ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ บ่ได้เห็นกันโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ถั่วพร้อมพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หมูปิ้งแซ่บ ห่างหายกันไปโดนพี่น้อง คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อันบ่เฮ็ดมันก็คือจั่งมันขาดอีหยังพี่น้อง คือจั่งลืมเฮ็ดอีหยัง คันบ่ได้ถ่ายคลิปลง หมูปิ้งเฮา อากาศดีพี่น้อง อยู่ฮั้วอยู่สวน สิเข้าหน้าฮ้อนแล้ว ก่อนมาเฮ็ดคลิปลงก็คือจั่งมันขาดอิหยังไป คิดฮอดพี่ฮอดน้องพี่เด้อ ยายเพ็ญ แซ่บ ยำข้าวปุ้น พี่น้อง ครับ จั่งซี้เลย เผ็ดเผ็ด เสียงนกเสียงพี่น้อง บรรยากาศดีขนาด ว่าแต่คนมาก็อยากกินนำ แซ่บ แซ่บจนลืมบ้านเลขที่เลยพี่น้อง สุดยอด <coughs> กินแล้วเผ็ดนำก้นพี่น้องเอ้ย ครับ แซ่บจนบ่อยากสิเว้าแล้วพี่น้อง หมดคำสิบรรยาย นอนง่วงเปลือง ครับ อีกครับพี่น้อง <laughs> อยากกินนำเขา เห็นไหม เฮ้ย <laughs> อันนี้จนลูกใครกัน ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายเพ็ญเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายเพ็ญเฮ็ดต่อเนาะ แต่ว่าคันบ่นั่นกับข้อยก็เฮ็ดคือเก่าแหละว่าพี่น้อง เพราะว่าข้อยมักเฮ็ดเนาะ จนกว่าพวกเจ้าสิเบิ่งละไป ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาชมพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย